พระกุ เป็นพระที่ผมชอบนะ ชอบจริงๆเลย เนี่ยเห็นไหมดูเนื้อหาเนื้อชินที่เขาระเบิดดิ เดี๋ยวนะเดี๋ยว เนี่ยจะเป็นหลังลายผ้า นะเนี่ย พระดูง่าย นะครับความเก่าเนี่ยมันทำไม่ได้ไง เก๋มันทำไม่ได้หรอกความเก่าระดับเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆดูสิ เนื้อเขาระเบิดจากข้างในออกมา เนี่ยเนื้อชินเงินนะเนี่ย คือคนที่เคยเห็นน่ะ คนที่มีอ่ะ จะจะรู้จะเข้าใจว่า เออ เนื้อชินเงินที่ว่าหายากนะ เป็นยังไงธรรมชาติของเนื้อชินเนี่ยเขา มันปลอมไม่ได้จริงๆ องค์นี้สวยนะ ถึงแม้ว่าจะระเบิดนะ แต่ว่าไม่คอไม่ไม่หักไม่บิน นะครับ เออส่วนหนึ่งที่ผมไม่ค่อย มา มาคุยกับเพื่อนๆเพราะว่าหาพระมาคุยเออวันก่อน วันก่อน อ่าที่ผมเจอเนื้อคุกลักแล้วผมบอกว่าเป็น หลวงปู่บุญแล้วท่านจุกบอกว่าเป็น พระของหลวงพ่อหลวงปู่สุขนะครับ แล้วก็มีเพื่อนสมาชิกเนี่ยมาบอกว่าเป็นของอะไรนะ หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอกโอ้นี่ก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูล นี่เห็นไหมพระเนื้อชินเนี่ยแบบ คือถ้าคุณมีพระเนื้อชินเนี่ยคุณดูไม่เป็น อืมมันก็น่าเสียดายเนี่ยแต่ถ้าดูเป็นแล้วสวยนะธรรมชาติของเขาอะ จริงๆไงเห็นไหมพระเก่านี่ดูง่าย โคตรง่ายเลยใครบอกว่าพระเก่าดูยาก ที่ดูยากเพราะว่า เขาไม่มีอ่ะ ใช่ไหมเขาไม่มีเขาก็เลยบอกดูยาก แต่ถ้าเขามีอ่ะมันไม่ยากหรอกครับ คือ พระแบบนี้เนี่ย มันหายไปจากวงการแล้วนะ มันก็เลย ยังไงอ่ะมันก็เลยต้องมาสร้างพระใหม่นะ แล้วเนื้อหาเนี่ย มันสู้ของเก่าไม่ได้หรอกครับ ถ้าเขาไม่ดีจริงเนี่ยเกจิอาจารย์นะไม่มาเอาไม่ไม่มาถอดเพื่อจะสร้างใหม่หรอกครับ ใช่ไหม เออ สวยเนาะ เนี่ยคลาสสิกมากเลย แขวนอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยอ่าผมเคยตอนเป็นเด็กๆเนี่ยผมเห็นแม่ทัพกิจศรีเวลาเนี่ยท่านก็แขวนนะ อ่า พระหูยานลพบุรีเนี่ยนะแม่ทัพกิจศรีวราเนี่ยท่านท่านแขวนอยู่ ฝนมาแล้วเนี่ย ฝนตกแมะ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 เต็มแล้วเห็นไหม เห็นไหม เปียกแล้ว นะครับอ่าไปก่อนนะเพื่อนๆฝนมาแล้วขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ